สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องอินทรา ที พี Channel นะคะ อันนี้มาเบิ่งวิธีการเกี่ยวเขาก่อนนะคะ สตาร์ทก่อนค่ะ สตาร์ทก่อนจะแป๊บ นี่นะคะหัวเกี่ยว เอ้าคือบ่เกี่ยวก่อนแน่ โอ้ยคือบ่เกี่ยวก่อนแน่เริ่มเกี่ยวแล้วพี่น้อง อืม อินทรามีไร่ไม่เยอะนะคะ อินทรามีไร่ไม่เยอะค่ะ อันนี้คือเฮนะคะเด้อ อืม เขาเกี่ยวกันแต่ละมื้อน่ะประมาณ แล้วแต่นะคะ แต่ว่าถ้าเกี่ยวของบริษัทต้องเอาประมาณห้าหมื่นถึงสองหมื่นเอเคอร์ต่อมื้อค่ะ ถ้าของบริษัทเด้ อันนี้ของของเราเองเราก็สิให้เขาเกี่ยวให้ส่ำส่ำที่เรามีนะคะ ข้อยก็มีอยู่แปดร้อยแปดสิบห้าจุดสามไร่ บ่ได้มีหลายเขา เกี่ยวเฮไว้ให้งัวให้ควายค่ะ ไว้ให้แบ้ให้แกะ วิธีการเกี่ยวนะคะ ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่ มูฟซ้ายมูฟขวาเด้อจ้าเด้อต้องขออภัยหลายๆ เยี่ย แมว ถ้าว่าสิเกี่ยว หมื่นเอเคอร์ขึ้นไปนี่ก็สิอั่น ใช้รถสองหรือถึงสามคันค่ะ แต่ของข้อยมันก็แค่ เกือบพันไร่ซื่อๆก็เลยสิใช้รถคันเดียวค่ะ พันแปดร้อยห้าสิบพันไร่นี่เขาสิใช้รถคันเดียวค่ะ เกี่ยวไปเกี่ยวไปจน ขออนุญาตนั่งก่อนเด้อค่ะ ผู้เฒ่าแล้วเด้ อันนี้คืออินทิราใช้กล้องซูมนะคะเด้อ พออยู่อยู่ไกลหนัก ลมก็แฮงแฮงพี่น้อง ตัดภาพมาดู อันนี้คือสางน้ำของอินทิรานะคะเด้อสางน้ำ เพราะว่าอยู่นี่บ่มีน้ำประปาใช้ค่ะต้องเอาน้ำจากบ่อ เอาน้ำจากบ่อ ดูดขึ้นมาใช้ใช้แผงโซลาร์ นี่คือสางน้ำของอินทิรานะคะ อินทิรามีทั้งหมดแปดสางค่ะ แปดสางยังพออยู่พี่น้องเอ้ย อุ้ยลงคลิปมื้อละสองนาทีก็ใจจะขาดแล้ว พู้นออกไปทางพู้นพี่น้อง ถ้าเกี่ยวบ่แล้วก็บ่พักเด้อค่ะ ทางนี้เขาสิเหมาเหมาเกี่ยวมันแล้วเลยสินะ เพราะว่าเขาย้านไฟไหม้เดะ จอบเบิ่งรถ อากาศก็ร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย ร้อนคักร้อนแน่ พู้นอีกสางหนึ่งก็อยู่พู้น ถ้าหม้องใดมีสางเราเราสิกั้นรั้วไว้จั่งซี้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าย้านแบ้ย้านสัตว์น้ำเตลิดตกลงไปน่ะค่ะ ป้องกันไว้ แคนการูหยังซี้น่ะ อู้ อันนี้คือดินดอนของอั่น บ่แม่นของอินทิราดอกหรือว่าสิเป็นของอินทิราก็ได้เดะ คลิปนี้ยาวหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะว่าไม่ตั้งใจทำงาน ว่างค่ะ วันนี้ว่างค่ะ โอ้เป็นเดินของอินทิราทั้งหมดเลยนะคะ โอ้ก็ของนั่นนั่นนี่นั่นนี่นั่น โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ มันหกนาทีแล้วแหม่ยามข้อยข้อยบ่ได้มีไวไฟยามโหลดมันสิโหลดช้าโอเคนะคะสำหรับคลิปสวัสดีจ้า เราดูตอนต่อไปนะคะ